สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั้งเส็งเช้า VIP นะคะ VIP เช้า VIP บ่ายเนาะของฮั้งเส็งนะคะ ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 1 เนาะตัวรองก็คือ 0 กับ 4 2 ก็ 20 24 25 26 27 29 10 11 15 17 18 19 ตัวรองก็คือ 0 กับ 4 01 02 03 06 08 41 42 43 46 49 เราเน้นตัวเด่นแค่นั้นนะคะ 2 กับ 1 เนาะ ก็รูด 2 รูด 1 นะ ตัวรองถ้าใครจะซื้อก็ซื้อตามที่เราขีดไว้นั่นเนาะ แต่มันก็เกือบทุกตัวเหมือนกันเด้ แต่เราจะเน้นตัวรองเน้น 214 เด้ออันนี้ เรา 214 113 426 342 326 019 กับ 201 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ของเราก็เข้าอยู่เด้อ 19 นี่ ต่อไปเป็น VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 6 นะคะ เราเน้นเด่นเท่านั้นนะ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 7 1 9 รูด 1 รูด 6 เนาะ ตัวรองก็ 2 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 5 0 5 1 5 2 5 4 5 7 5 9 3 ตัวก็ 2 6 0 5 6 9 9 5 8 1 2 0 แล้วก็ 4 6 9 หรือเพื่อนๆก็จะเอาหัวมันซื้อก็ได้เด้อ 1 6 6 1 1 2 2 1 1 5 5 1 เนาะ ก็เอาหันเอาอย่างนี้ก็ได้ 1 6 2 1 6 5 6 2 5 6 2 1 เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ 3 ตัวน่ะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ของเราก็เข้าอยู่เด้อนี่ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็รูด เช้าบ่าย 1 2 6 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่องน้ำเพชร พารวยเนอะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เราเน้นตัวเด่นแค่นั้นนะคะ ตัวรองเราดู เราลงไว้ให้เตะตาเนาะเผื่อไปเจออาจารย์ท่านไหนมาตรง ก็จัดไป โชคดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ